ปัญหารถติด ปัญหาตี้จอดรถ และเมืองตี้โตขึ้น กับระบบขนส่งมวลชนสาธารณะจังหวัดเจียงใหม่ ระบบขนส่งดีๆ ควรจะออกมาเป๋นจาใด เสพประเด็นร้อนวันนี้ปาคุณผู้ชมมาติดตามประเด็นเรื่องของระบบขนส่งมวลชนสาธารณะจังหวัดเจียงใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้เป๋นเตื้อแรกตี้มีก๋านออกแบบระบบขนส่งมวลชนสาธารณะ ซึ่งจังหวัดเจียงใหม่เองหลายคนเรียกร้อง เนื่องจากว่าปัญหารถติด ปัญหาตี้จอดรถ และเมืองตี้โตขึ้น กับระบบขนส่งมวลชนสาธารณะควรจะออกมาเป๋นจาใด ก่อนหน้านี้มีหลายบริษัทตี้มาดำเนินการ ในที่สุดไปบ่รอดเจ๊ง อาจจะบ่ตอบโจทย์คนเจียงใหม่ คนเจียงใหม่ต้องก๋านจาใด วันนี้ต้องร่วมกั๋นออกแบบ ข้อมูลนี้เก็บเมื่อเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2567 จากผู้ตอบแบบสอบถาม 77% เป๋นคนเจนซีอายุระหว่าง 18 ถึง 27 ปี๋ ป้อจาย 40% แม่ญิง 59% รายได้เกินกึ่ง 61% มีรายได้น้อยกว่า 10,000 บาทต่อเดือน เรื่องของยานพาหนะส่วนตั๋วก็ชัดเจน 83% มีพาหนะเป๋นของตั๋วเก่า ในนั้น 72% ใจ๊รถเครื่อง 16% ใจ๊รถยนต์ เวลาเดินตางนักตี้สุดก็คือ 6 โมงแลงเป๋นต้นไป 21% และช่วงเวลา 5 โมงแลงถึง 6 โมงแลง 20% บ่าเดี่ยวนี้จังหวัดเจียงใหม่มีเส้นทางขนส่งสาธารณะรวม 39 เส้นทาง รถเมล์ RTC เจียงใหม่ซิตี้บัสสองสาย รถตู้โดยสารสี่เส้นทาง รถสองแถวประจ๋ำตาง 23 เส้นทาง รถบัสและมินิบัส 10 เส้นทาง แท็กซี่มีเพียง 50 คัน รถตุ๊กๆ นักกว่า 1,100 คัน และรถสองแถวบ่ประจ๋ำตางนักกว่า 2,345 คัน แต่ตั๋วเลขตี้น่าคิดก็คือ 83% ของคนเจียงใหม่มีรถส่วนตั๋ว ขณะตี้มีเพียง 8% เต้าอั้นตี้ใจ๊รถสองแถวเป๋นหลัก รถสองแถวสีเหลืองยังครองแชมป์เส้นทางนักตี้สุด 15 เส้นทาง และระยะทางเฉลี่ยของขนส่งสาธารณะถึง 53 กิโลเมตร แต่ก๋านเดินทางในรถติดใจ๊เวลานักขึ้นกว่าสองเต้า ปัญหาและเหตุผลตี้คนบ่ใจ๊ เหตุผลหลักคือ ความสะดวกตี้ยังบ่ตอบโจทย์ เส้นตางตี้บ่ครอบคลุม ราคาบางช่วงบ่คุ้ม และคุณภาพบริการยังบ่ดีสม่ำเสมอ คนจ๋ำนวนนักจึงต้องเลือกใจ๊รถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ส่วนตั๋ว ก็ทำหื้อรถติดนักขึ้นติ๊กๆ แผนอนาคตตี้หลายฝ่ายเสนอมีทั้งระบบขนส่งไฟฟ้า เช่น EV Bus รถรางไฟเบา เรื่องของตั๋ว One Ticket จ่ายเตื้อเดียวใจ๊ได้ทุกประเภท ขยายเส้นทางซิตี้บัสหื้อถี่ทุก 10 ถึง 15 นาที ป้ายอัจฉริยะและแอปบอกตางแบบเรียลไทม์ เชื่อมต่อรถถีบ สกูตเตอร์ไฟฟ้า ระบบหลักเพื่อแก้ไขปัญหา และโครงข่ายเชื่อมต่อสนามบิน สถานีรถไฟ อาเขต รองรับนักท่องเที่ยว เพราะขนส่งสาธารณะบ่ใจ้เรื่องของหน่วยงานใดหน่วยงานนึ่ง แต่เป๋นของกู้คนในเมือง คำถามก็คือ คุณอยากได้รถแบบไหน เส้นทางอย่างใดควรจะปรับปรุง ราคาเต้าใดถึงจะคุ้ม บริการเสริมอะหยังตี้อยากจะหื้อใจ๊กู้วัน ไปฟังเสียงของจาวเจียงใหม่กั๋นครับ
ใค่หื้อมันสะดวกสบาย แล้วก็ใก้บ้าน และอย่างนึ่งคนในชุมชนจะได้ใจ๊ตวย แล้วก็ตี้ผ่านมามันไก๋ ไก๋ขนส่งตวย แล้วก็ก๋านเดินออกมาจากชุมชนก็ยาก อยากจะหื้อสะดวกสบาย ราคาถูกค่ะ
ต้องรวดเร็วฉับไวนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อสื่อสารได้เร็ว ต้องใช้เทคโนโลยีมากำกับเนาะ เหมือนต่างประเทศที่ให้ความสะดวกกับประชาชนได้ดีที่สุดนะครับ ต้องเอาประชาชนมาเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาขนส่งนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าเฮาฮ่วมกั๋นออกแบบขนส่งสาธารณะก็อาจจะกลายเป๋นระบบตี้ดี กู้คนเข้าถึงได้ ใจ๊ได้แต๊ และน่าใจ๊ เสพประเด็นร้อนวันนี้ปาคุณผู้ชมติดตามประเด็นเรื่องของระบบขนส่งมวลชนสาธารณะ คุณผู้ชมล่ะครับ มีความคิดหันว่าระบบขนส่งดีๆ ควรจะเป๋นจาใด คอมเมนต์เข้ามาได้เลย เสพประเด็นร้อนยังคงติดตามประเด็นทุกเรื่องราวตี้เกิดขึ้นในจังหวัดเจียงใหม่ คุณผู้ชมอยากหื้อเฮาไปเสพประเด็นร้อนตี้ไหน คอมเมนต์ได้เลยครับ สวัสดีครับ ร้องเรียนประเด็นร้อน ความเดือดร้อนของพี่น้องจาวเจียงใหม่ได้เลยนะครับ ตี้เพจเสพข่าวเจียงใหม่